ประเทศที่ข้าราชการเกษียณยังหาเงินเลี้ยงชีพได้ง่ายๆทุกที่ ประเทศที่งานศิลปะเบ่งบานอวดสายตาคนทั้งโลก ประเทศที่ความเท่าเทียมเข้าถึงระดับครัวเรือน
วันนี้แม่ทำพะโล้ของโปรดของพ่อเลยนะ
ทำไมเราไม่โหวตกันก่อนอ่ะ ผมไม่ได้เลือกพะโล้ ผมยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ สังคมอารยะประชาธิปไตย ต้องเริ่มต้นที่โต๊ะตัวนี้ วินาทีนี้
ประเทศที่ไม่มีใครต้องเดือดร้อนจากการเกณฑ์ทหาร
สถานการณ์ชายแดนขณะนี้เข้าขั้นวิกฤตกองกำลังไม่ทราบฝ่ายบุกเข้ามาในพื้นที่ชายแดนทางการเตรียมอพยพประชาชนอย่างเร่งด่วน
อ้าวแล้วทหารหายไปไหนหมดนะลูก
เขาเลิกเกณฑ์ทหารนานแล้วยาย
ประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพเราจะทำอะไรก็ได้
หนู เพื่อนที่บริษัทแม่ เขามาบอกแม่
มันร่างกายของหนู หนูมีสิทธิ์ และงานประจำอะทำให้ตายไงก็ไม่รวยหรอก
ประเทศที่